ไปลองทำวิดีโอใน Canva แบบ เอ ไอ พากย์เสียงไทยกับ Botnoi Voice กันดีกว่าครับ
ห้า เครื่องมือล้ำสมัยส่องอนาคต ฉลาดรับมือทุกความเปลี่ยนแปลง
เคยรีวิวไปแล้วเนาะว่า Botnoi เนี่ยเป็น texttospeech ที่มีเสียงไทยที่ชัดเจนมากๆ และมีให้เลือกหลายเสียงมากๆเนาะ ตอนนี้เขาสร้างปลั๊กอินแล้วไปผูกใน Canva เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถสร้างวิดีโอคอนเทนต์และมีเสียงไทยประกอบได้เลยจบใน Canva ผมขอ copy content carousel ที่รีวิวไปในโพสต์ที่แล้วมาให้ดูนะครับ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนโพสต์นี้ครับ ที่เป็นโพสต์โซเชียลเนาะให้เป็นวิดีโอที่มีเสียงพากย์แถมยังลองใช้ สอง ฟีเจอร์ใหม่ในการทำวิดีโอของ Canva ด้วย วิธีการนะครับก็คือกดที่กดที่แอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้น search ไปเลยว่า B O T N O I อ่า Botnoi Voice จะโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาเสร็จจริงๆเขาต้องให้ล็อกอินเนาะ ล็อกอินผ่าน Google ก็ได้หรือผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับ ล็อกอินเสร็จจะขึ้นหน้ามาแบบนี้ครับ หน้าด้านซ้ายมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้คือข้อความนะครับที่เราจะให้เขาพูด ภาษาเนาะมีอยู่ประมาณ เก้า ภาษา น่าสนใจมากที่เป็นภาษาเนี่ยแบบตระกูล Asian ของเรานะครับ อินโด เวียดนาม ลาว อย่างเงี้ยเนาะ หลังจากเลือกภาษาเสร็จครับ ขอเลือกภาษาไทยแล้วกัน เลือกเพศได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ขอขอลองเป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับ มีสไตล์ด้วย เป็น storytelling ไหม อ่านข่าวไหม narrating ไหม ผมขอเป็น storytelling แล้วกัน อ่านแบบคอนเทนต์พวกนี้เนาะ หลังจากนั้นเขาจะให้เลือก voice ครับ มีเสียง voice อยู่ประมาณเกือบ แปดสิบ เสียงเลย ผมขอเลือกผู้หญิงคนนี้แล้วกัน
นิทานดาวลูกไก่ นิทานอีสป พร้อมภาพประกอบสีสันสด
อ่า ประมาณนี้ กดไปปุ๊บอ่ะ แล้วยังไงต่อ เราต้องพิมพ์ครับ สมมุติผมขออันนี้แล้วกันนะ พิมพ์ copy ไปเลยครับ จัดตำแหน่งให้หน่อย สังเกตว่ามันจะใช้ประมาณ ห้าสิบแปด character ต่อ หนึ่งพัน character หนึ่ง point ต่อ หนึ่ง character เขาให้ฟรีข้างล่างมาประมาณ หนึ่งร้อย point เนาะ เดี๋ยวลองสร้างแค่คอนเทนต์นี้กันก่อนละกัน กด generate voice ครับ อู้ พอดีเลย เสร็จแล้วครับ เร็วมาก ลองเพลย์กันครับ
ห้า เครื่องมือล้ำสมัยส่องอนาคต ฉลาดรับมือทุกความเปลี่ยนแปลง
อ่า ประมาณนี้ จริงๆ point มันเหลือ สี่สิบสี่ เนาะ พอเอาแค่คำว่า สแกนขอบฟ้าแล้วกัน กด generate อีกครับ โอเค ฉลาดมาก เพราะว่าเราอยู่ในสไลด์นี้เนาะ มันสร้างเสียงมาตรงนี้พอดีนะครับ อ่ะ ปิดบอทน้อยไปก่อน แล้วยังไงต่อ เนี่ย เราวิดีโอเนี้ย สี่สิบ วิ ไม่น่าสนใจเลย เราอยาก ผมขอลบอันสุดท้ายเนาะ เราอยากให้มันมีเพลงประกอบที่น่าสนใจมากขึ้น ถ้าจ่าย Canva Pro นะครับ เรากด Element เนาะ ผมลองใช้แบบ Lo-fi แล้วกัน อ่ะ เป็นเพลงนี้แล้วกัน อ่า สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะลากมาเลยครับ drop music แล้วลองเลื่อนนิดนึงอ่ะ ผมลอง test มาแล้วเนาะ ลอง play ลอง play
ห้า เครื่องมือล้ำสมัยส่องอนาคต ฉลาดรับมือทุกความเปลี่ยนแปลง
สังเกตว่า หนึ่งสไลด์นะครับ มันจะประมาณเนี่ย เจ็ด ห้า สามสิบห้า เนาะ อุ้ยมันแบบไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะ อยากให้เสียงเพลงอะครับ มันไม่ได้แบบเป๊ะๆขนาดนั้นว่า หนึ่งสไลด์ ห้า วินาที มันก็จะดูแข็งๆเกินไปเนาะ มีสอง step ที่ให้ทุกคนทำครับ หนึ่งคือกดตรงนี้ครับ เลือก Animation ครับ กด Magic Animation ครับ Magic Animation จะใช้ เอ ไอ อ่านทุก Element ของทุกสไลด์เนาะ แล้วมีให้เราเลือกครับ อ่า แล้วเขาก็จะโชว์แบบนี้มา สมมุติผมขอแบบดิจิตอลละกัน มันเรื่อง future เนาะ ผมขอแบบดิจิตอลละกัน สังเกตเห็นข้างล่างไหมครับว่าเขาจะใส่ transition เนี่ยทุกสไลด์เลย แล้วแต่ละสไลด์จะมี Animation ที่ เอ ไอ ใส่ไปให้อัตโนมัติ อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับ นอกจาก Magic Animate แล้วครับ ฟีเจอร์นี้ชื่อว่าเราเลือกที่เสียงครับ Beat Sync ครับ Sync Now ครับ เรากดปุ๊บ อ่า everything sync to the beat สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันจะดูว่าจังหวะเพลงเป็นแบบไหนเนาะ แล้วมันจะเปลี่ยนสไลด์ตามจังหวะเพลงให้ ไปลองดูกัน
ห้า เครื่องมือล้ำสมัยส่องอนาคต ฉลาดรับมือทุกความเปลี่ยนแปลง สแกนขอบฟ้า
อ่ะ เห็นไหม เมื่อกี้ครับ ความยาวของภาพที่หนึ่งและภาพที่สองจะไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่ามันรอดูจังหวะเพลงแล้วมันจะเปลี่ยนตามจังหวะเพลงให้เรา เนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถกดแชร์เนาะ แล้วกดดาวน์โหลดวิดีโอแบบ เอ็ม พี โฟร์ ไปใช้งานได้เลยนะครับ เราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆเป็นวิดีโอที่พากย์เสียงไทยประกอบคอนเทนต์ที่เราอยากได้ เนี่ยครับ เทคนิคง่ายๆในการทำวิดีโอผ่าน Canva Botnoi Voice ฟีเจอร์ Magic Animate และฟีเจอร์ Beat Sync ภายในไม่ถึง สิบ นาทีเราได้คอนเทนต์วิดีโอที่ง่ายแสนง่าย ใครต้องทำคอนเทนต์วิดีโอประเภทนี้ไปลองใช้ Canva ดูกันครับ